โอ้ ติดแล้ว สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งปลาคลองพี่น้องเอ้ย เพิ่นขึ้นมาดิ้นพี่น้องหลายหลายพี่น้องเอ้ย ผู้ข้ากับหลานน้อยเพิ่นสิไปเอามาเฮ็ดส้มพี่น้อง มาเฮ็ดส้มไว้กินหลายมื้อพี่น้องเอ้ย ขึ้นหลายคักพี่น้อง ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย หลานน้อยเพิ่นถ่วงปลาพี่น้อง ปลา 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 อืม ปลา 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 อืม เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้พี่น้อง ตึก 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 นี่ นี่ เบิ่งปลา เบิ่งปลา เดี๋ยวพ่อมัด พ่อมัดตักเอาเบิ่ง กำลังตักปลาพี่น้องเอ้ย หลายหลายพุ้นเนาะ เบิ่ง เพิ่นขึ้นมาเต็มอยู่ จับมาดู เอาเร็ว เร็ว ถ้าจะคูดเร็ว จับเอา เออ <laughs> เอ้ย จับมาลูก <laughs> จับเร็ว จับเร็ว เออ จะกุ จะกุ เออ ใช้ทางไง เออ เอาใหม่ก่อนเด้อบัดนี้ อืม บ่ทันครับ อืม อืม อ๋อ อยู่พุ้นมีแต่ปลากดพุ้นน่ะ แต่นั้นก็มีแต่ปลากดเป็นหมู่เป็นหมู่พี่น้องเอ้ยพุ้น ปลากดหรือปลาขะแยง ปลากดกันหลายหลาย ปลากดหรือปลาดุกน้อยวะ เดี๋ยวผมจับไปแล้วอึ๊บยกขึ้นเบิ้งพี่น้องอึ๊บโอ้โห ติดแล้ว ติดไม้พร้อม เป็นช่วงปลาพี่น้องเอ้ย ติดงาไม้ อืม อืม แต่ปลามีตัวใหญ่พี่น้อง นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ นั่นนั่นนั่น โอ้ปนยากพี่น้องเอ้ย ปุ่น หลายหลายพี่น้องขึ้นมาเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ น้ำเช่าพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูไปแล้วดูไปแล้ว ตัวอ้วนๆพี่น้อง เป็นจังไดกินเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ ปุ๊บ เห็ดฉมเนาะพี่น้อง น้อยเป็นท่วงพี่น้องเอ้ย เน้นปลาลาย ทุกปีแล้วพี่น้องเพิ่นจะขึ้นมาหน้าหน้านี้เพิ่นจะขึ้นมา มันเข้าหน้าหนาวแล้วเพิ่นจะขึ้นมาพี่น้องอากาศน้ำเช้า หน้าหนาวเริ่มเริ่มเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ว่าแต่ว่า
อืม
บ้า
อืม อืม อ้วนๆพี่น้องเอ้ย บาทเดียวพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเพิ่งลงใหม่ก่อน แต่พี่น้องมาเฮานี่ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หลานน้อยเพิ่น อยากลงน้ำพี่น้อง <laughs> ก็เลยพาเพิ่นหนีพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากลงงุ้มเองเพิ่นพี่น้อง ไปแล้วเพื่อนพี่น้อง บ๊ายบายสบายดี